สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าอุ๊ ชาแนลค่ะ
สวัสดีค่ะป้ารุ่นจ้าป้ารุ่นพาเพลินค่ะ
เออมื้อนี้
มื้อนี้
มาพร้อมคุณยายทวดกับป้ารุ่นค่ะ
มื้อนี้มาเรือนน้องเคสเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งเขาติดแอร์เฮ็ดอิหยังแล้วเขามาเฮ็ดทำกิจการเล็กๆน้อยๆอยู่นี่นะก็เลยมาส่องเบิ่ง
เออ ค่ะ
มาส่องเบิ่งก็มันก็พออยู่อยู่ดอกค่ะแอร์ก็ติดแล้ว แต่ว่าทางนอกบ่ได้ติด
รอ
อยู่แต่ทางใน
รองบประมาณรอมาไล่
เออ
น้ำใจจากแม่แม่ FC น้องเคส
เอ
เนาะ
อ
ซะก่อน
เออ
รอรอมาลัยน้ำใจจากพี่ๆน้องๆทาง FC
เหลือเหลือเหลือแอร์มองมองทำงานเพิ่นนี่ล่ะค่ะเนี่ย
เออเอ๊ะน้องเคสมันอยากขายของเห็นเขามีกิจการต่างหากเล็กๆน้อยๆดอกค่ะบ่แม่นใหญ่
ค่ะ
พอได้ล่อบ่ให้เจ้าของ
อยาก อยากให้น้องหัดเนาะหัดไว้ซ้อมไว้
นอน หัดไปจั่งซั้นล่ะ
เพิ่นหัดไว้ซ้อมไว้แล้วแนวเขามักเขา เขาก็บอกเขาไว้แต่โดนแล้วเนาะน้องเคสเนี่ยงานงานของเขาคือเขาชอบงานการขาย
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่า
เพราะว่าเราก็
อั่นติดแอร์แล้วไปส่องมันกันนะว่าซั้นมาส่องมันแล้วแดดเมือบ่ได้พี่น้อง
อยากสอนน้องพร้อม
นั่ง เออ เปิดแอร์ออกมาบ้านจักสิส่ำใดล่ะก็อยู่ไปเบิ่งห่ามันเย็นเปิดมาแต่ทางใน
เอาลูกนี้เฮ็ดหยังล่ะ
ย้านยายทวดร้อนแอร์บ่ทันได้ทำงานอยู่เอาประตูคุณเพิ่นบ่ปิด
บ่ฮ้อนดอก เอา <laughs> มื้อนี้อั่นยายทวดไอ้ลอยออกมาซ่อมเบิ่งเด็กน้อยค่ะน้องเคสกับน้องตุ้ยพากันน้องเคสกลับไปเรียนค่ะพาพายายออกมาแล้วกลับไปเรียน
ออกมาเบิ่ง
แต่ว่าน้องตุ้ย
ไปเรียน ไปทำงาน
จักหน่อยก็กลับมาค่ะ เพราะว่าน้อง
น้องมีนัดกับอาอุ
น้อง น้องมีนัดกับป้าอุอยู่ค่ะ
ว่าสิมาอยู่บ่มันว่า
มาขออาบน้ำก่อนเพิ่นว่า
อืมเพิ่นบ่ทันอาบน้ำเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นพากันขายของไลฟ์สดขายของอยู่นี่ทั้งสามทั้งสี่เนาะทั้งสี่ค่ะ
เทิงสี่ค่ะ
แล้วก็บ่ยอมเมื่อบ้านจักคน
พากันนอนกองกันอยู่นี่เบิดทุกคนค่ะเมื่อคืน
พากันนอนกองกัน เออจังว่ามันก็พอดีแล้วค่ะบ้านยายทวดสร้างไว้เราก็พอดีเป็นสถานที่ที่จะให้ลูกๆหลานๆของยายทวดนี่
ให้ลูกๆหลานๆมาโฮมกัน
ร่วมกัน
มาร่วมกันมา
วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็สิเพิ่มแล้วค่ะบัดออมแอมกับอังเปาเต็มพอดีค่ะ
มาอยู่นำกัน
ลางมื้อก็ยายทวดก็สิมาเล่นกลางวันนั่นนะถ้าน้องนาริตาตื่นก็สิมันแดดมาบ่ได้ซ้ำคันแดดเนาะ
เออ
แดดก็มาบ่ได้
มาบ่ได้
อ้าวมาได้อีกกองตัวเอาใส่รถใหญ่มา
เออเดี๋ยวสิเอามามื้อแลงแก้วก็สิมาเอาอยู่เดะเนาะ
อืม
บ่อยากให้กูได้บาย
เพราะว่าอั่นจักหน่อยนี่อั่นแพรวพราวออกก็เพิ่นจะซ้อมช่วงไลฟ์สดแล้วเนาะก็น้องก็สิได้เข้าไปอยู่ในบ้านคือเก่าล่ะค่ะก็อาจจะพามาเล่นอยู่นี่นำแหน่กับยายทวดแหน่
บ่ มื้อนี้วันหยัง วันพฤหัสบ่
ช่วงเสียงดังๆเราก็สิพายายทวดออกมาไอ้พักสมองเนาะพักเลา
มื้อใดแข็งแรง
พาเรามาพักผ่อนอยู่นี่ล่ะค่ะ
พักผ่อนค่ะ
ย่างเซมาได้ก็มา
เพิ่นย่างมาเองพู้นเดะมื้อเช้า
โอ
ย่างมาเองฮอดเลย
้ มันก็
กำลังว่าสิไปรับนั่นล่ะ
เป็นตาอยู่แหล้วค่ะมันกว้างเนาะ คันสิไปโฮมอยู่บ้านแม่ยายสุก
มันกว้าง
อั่น ห้องแอร์เพิ่นน้อยน้อยบัด
ถ้าอยู่นี่ก็กว้าง แล้วก็ของก็บ่หลายพร้อม แล้วก็เราก็มีหม้องนั่งเล่นนอนเล่นเนาะค่ะ
แล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาเอาเอาผ้าห่มเอาเสื่อไปเบียดไว้จั่งซั้นมันก็กัดมันเค็ม
อืมเออเดี๋ยวซื้อถุงซื้อถุงมาห่อไว้
มันก็ต้อง ถุงซื้อถุงมาห่อไว้ อั่นถามปุ๋ยนำเพิ่นนี่ก็ว่าบ่เอาจักถุงว่าซั้น
ถ้าบ่ซั้นก็ซื้อแบบอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นพลาพลาสติกห่อของอะ
เออ บ่อยู่อั่น บ่อยู่อันนั้นมีอยู่
ถุงใหญ่ๆมีอยู่มีอยู่
เออถุง ถุงละห้าบาทนั่นใบละห้าบาท ถุงใหญ่ใหญ่เติบ
ก็สี่ใบเท่านี้ล่ะอุ
เออมื้อนี้วันหยังวันพฤหัสศุกร์เสาร์
สี่ใบอันนั้นมันอันนั้นมันห่อแล้ว เอออันนั้นห่อแล้ว
วันเสาร์เอามาให้
เอออันอันนั้นห่อแล้วอันสี่อันนั่นที่ละมันสิ
พากันนั่งคุยกันท่าน้องตุ้ยค่ะ เพิ่นทักหาอาแล้วเช้า
อืม เพราะว่าเพิ่นก็คันแต่เมือว่างหั้น
แม่ยาย
เออ อัน
แม่ยายตัวเพิ่นเอาของมาให้กิน
อ่านนานมาฮอดหลายเพิ่นนั่นออกไปอาบน้ำก่อนเพิ่นท่าอยู่โดนเติบ
ก็เลย อั่น ป้าอุกับป้ารุณก็เลยนั่งเป็นหมู่ยายทวดท่าน้องน้องค่ะ จักหน่อยนี่หนูดาวกับลักกี้ก็สิพากันมาแพ็กของค่ะ มาแพ็กของอยู่นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเพื่อนน้องก็ไลฟ์ดึกโพดเนาะ พากันไลฟ์ขายดึกโพดก็แต่ว่าก็
ก็สองสองทุ่มครึ่งบ่แม่นบ่
สามทุ่ม
สาม
สามทุ่มปลายปลาย
เริ่ม เริ่มนะ
เออ
แม่นบ่
เพิ่นเริ่ม เพิ่นเริ่ม
สิได้ซ้อมเพลงมื้อแลงได้ไลฟ์บ่เลือกเบิ่งซะก่อน เป็นตาเอาบ่บ่เป็นตาเอา
เออก็จั่งอั่นมื้อใดว่างก็จั่งว่ามานี้
เป็นตาเอาอยู่เป็นตาเอาซุมเขาเอาแล้ว
เขาเจ้าแฮ่งว่าอั่นไปเอาผ้าอั่นป้าแจ๋วเด้อมาไล่ขายสิใส่นำได้อยู่
เออสิเอาอยู่ให้ไปเอา
ป้าแจ๋วเพิ่นก็เลือกไว้อยู่ค่ะ
ไอ้อั่น บ่อั่นใส่ป้าอุ๊ใส่แพรวพราวนี่เขาเจ้าอั่นใส่นำบ่ได้
เพราะว่าไอ้ อั่น รอบนี้เราจะเป็นเสื้อผ้าของแพรวพราวเนาะ เสื้อผ้าของแพรวพราวเพิ่นสิใส่แค่บ่กี่รอบนะค่ะเพิ่นก็
เออ เทื่อสองเทื่อคือกันกับของป้าอุ๊นั่นล่ะค่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็สิเอามาให้หลาน
ตัวใดดีก็สิเอาตัวใดบ่งามก็บ่เอา
ขาย เออ
ก็เช็ดตีนเช็ดมือ
เพราะว่า ก็ดีอยู่ค่ะ แต่ละคนก็สนับสนุนทีมน้องน้องเนาะค่ะ อยากให้พากันเฮ็ดกันคิดหาแนวเฮ็ดเนาะค่ะ
ค่ะ เด็กๆทำธุรกิจนี่ส่ำไม่ได้ลงทุนเองเนาะลงทุนแต่ของที่เพิ่นนั่น
ไอ้จัดแพ็ก
เอา เอาบ่อั่นเอ่อจัดแพ็กกับไอ้ที่หยังเกาะเพิ่นว่าเพิ่นมีของไอ้ของแถม
เออ อ๋อ ของแถม
ของแถมของหยังเนี่ยล่ะค่ะใส่ในถุงไปให้อั่นอั่นผู้เพิ่นเอฟเนาะค่ะนี่ล่ะแนวเพิ่นลงทุนแต่ว่าพวกอันนี้ก็คือแบบเป็นป้าเป็นอาเป็นอันนี้เนาะค่ะ อันนี้ให้ เป็นป้าไม่ได้สิ
อันของของ
อากับน้าเออ
ของอาแพ้วอาแพ้วนั่นก็เขาเจ้าก็ออกสอบสอบเนี่ย
เออ
สอบปุ๋ย
อั่นเราสนับสนุนให้เพิ่นให้เพิ่นอั่นเอาผ้ามาให้เพิ่นขายเองแล้วก็ให้เพิ่นลงทุน
เลือกเอา เลือกได้ก็เอาเลือกบ่ได้ก็บ่เอา
เริ่มแรกเลยนั่นพี่ดาวเอาผ้ามาค่ะ ชุดพี่ดาวนั่นเพิ่นสิเอามาให้น้องน้องว่าเอ้าหนูมาสิใส่เป็นเอามานี่หนูสิขายเพิ่นว่า
เสีย
น้องน้องเคส
อิหยัง หนูคิดว่าจั่งใดเกาะมื้อนั้นเสี่ยโหด
ใส่บ่เป็นเลย
เสี่ยโหด
อั่นเสื้อผ้าเอื้อยเพิ่นหั้นมีแต่ตัวน้อยน้อยจ่อยจ่อยเนาะค่ะน้องว่าหนูมาสิใส่เป็นเหรอดาวแนวนี้เพิ่นว่าเอามานี่หนูสิขายเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยแบบเป็นอันนี้
ก็พอดี
เพิ่นก็พากันไลฟ์ขายอะค่ะ
ก็พอดีช่วงว่างๆของน้องเนาะค่ะก็ให้น้องมาเปิดสมอง
ค่ะ
เปิดให้มองเห็นหลายๆด้านหลายๆฝ่ายเนาะเพราะว่าประสบการณ์ประสบการณ์เพิ่นก็สิได้เราก็สิเรียนรู้ประสบการณ์ต่อๆไป
ค่ะ เออ ค่ะ
เกิดว่าอยากต่อไปก็อาจจะเป็นเอากาแฟเอาหยังมาไลฟ์ขายเนาะค่ะเพราะว่าของแพรวพราวค่ะ
มาไลฟ์ขายค่ะ เอ่อ พอน้องได้ทุนแล้วต่อไปนี่ก็อาจสิเป็นไอ้
อาจจะเป็น
น้องเฮ็ดเสื้อคู่เฮ็ดหมวกเฮ็ดหยังสิมาขายเนาะค่ะ
เอ่อ
เพราะว่าอ้ายรักเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ไอ้นี่อิหยังเกาะ
ไอ้อันอิหยังคล้ายๆรับปักเสื้อผ้าหรือว่าอิหยัง
แม่นค่ะพวกอั่น อันนี้ล่ะที่ที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ป้ารุณน่ะค่ะคล้ายคล้ายจั่งซั้นล่ะ
งานอิหยัง อืม
อือ งานหยังพวกรับสกรีนพวกเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ ส่ำ
การออกแบบบ่
เอ่อ การออกแบบการอันนี้แล้วก็ก็สิ จักหน่อยเพิ่นก็อาจสิมีเสื้อคู่จิ้น เป็นหมวกเป็นอันนี้มาให้แม่แม่ได้ CF กันค่ะ พอน้องมีทุนแล้ว คือแบบว่าเราก็บ่อยากให้ใช้เงินในส่วนที่เป็นมาลัยของแม่แม่หรือว่าเงินไอ้ค่าตัวน้องในการแสดงแต่ละรอบเนาะค่ะ อันนั้นคือเก็บไว้ให้น้องเป็นทุนการศึกษาของน้อง คือซุมนี้ก็เราก็สนับสนุนลงทุนให้น้องน้องใหม่ให้หลานใหม่อะค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะเราก็คันน้องมาสายนี้คันเป็นตาเป็นไปได้เราก็อาจจะมีของแบบว่าของของใหม่ของหยังนั่นล่ะเนาะ
เอาก็
หลายๆอย่าง
ก็นี่เขามีทุนมีทุนแล้วก็คือก็จะเอาไปลงทุนซื้อซื้อของใหม่ที่มัน
อืม
เอ่อ อันนี้แหน่นะคะ ตั้งให้เพิ่นไลฟ์เรียนรู้ไปก่อนนั่นนะค่ะ ก็คันสิไปซื้อของใหม่มาเลยเนาะก็
ค่ะ ก็น้องก็บ่ทันมีประสบการณ์หยัง
ถ้าเกิดน้องบ่ทันมีประสบการณ์ ถ้าเกิดขายบ่ได้ก็ เออ ก็เป็นอันว่าน้องสิขาดทุนสิอันนี้ <laughs>
แต่ว่า
น้องมักมักแรงค่ะพี่เคสนี่
เออแต่ว่าก็ดีอยู่ค่ะ FC ไอ้พี่น้องทั้งหลายเพิ่นก็ให้ความสนับสนุนน้องอยู่เนาะค่ะ
เอ้าคุณยายทวดคือบ่เว้าบาด
จ้ะมื้อนี้มื้อนี้ก็สิ
ยัง จักหน่อยยายทวดก็สิตื่นเช้ามายายทวดก็สิมาพี้แหล้วมากินข้าวกินน้ำอยู่พี้กับหลานๆพู้นล่ะ
ลงทีบลงแผน อันก็อันคิดว่าก็มื้อมื้อแลงนี่สิไลฟ์หรือบ่ไลฟ์แต่ว่าเขาว่าเขาสิซ้อม
โอ้มื้อแลงซ้อมก็ไปซ้อม
มื้อมื้อแลงอื่นมื้อแลง
คือจั่งเพิ่นเป็นตาม่วนตาม่วนเดะค่ะ เวลาแพ็กของ เพิ่นพากันนั่งเนาะ ผู้น้องร้องเพลงผู้เอื้อยก็นั่งฟ้อนใส่กันไปเดะเวลาแพ็กของ เพิ่นก็บ่ได้ถิ้มค่ะ การร้องเพลงการอันนี้ ทำงานไปด้วยเพิ่นก็ซ้อมไป
เพราะว่าซุมื้อนี้
ด้วยเนาะค่ะ
ซุมื้อนี้มันเทคโนโลยีเนาะน้องก็อาจจะเสียบหูฟังแหน่แล้วก็ร้องไปนำแม่นบ่แล้วก็หัดหัดฝึกไปนำ
ค่ะ แล้วน้องก็อาจสิบ่ได้แบบว่ามาไลฟ์ร้องให้แม่แม่ฟังคือเก่า เฮ็ดให้แม่แม่เบิ่งซี้ค่ะ แต่ว่าคือว่าน้องเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ก็น้องก็นั่งร้องนั่งซ้อมไปในตัวของน้องอยู่น่ะค่ะ ก็แบบเป็นตาม่วนตาม่วนเดะค่ะมาเบิ่ง <laughs> อั่น สามเอื้อยน้องกับ อั่น พี่ตุ้ยเพิ่น
แต่ว่าอั่นเบิ่งแล้วน้องเคสก็ก็ยิ้มเก่งกว่าเก่าหัวเก่งกว่าเก่าอยู่
แต่ว่าดูเพิ่นมีหมู่เนาะค่ะคือในวัยเดียวกันเด็กเขาโตมาด้วยกันเขามาอยู่นำเอื้อยนี่
แม่นเพิ่นมีหมู่
คือจั่งดูน้องมีความสุขน้องยิ้มน้องหัวเราะ แล้วก็น้องเว้านำ นำป้านำอานำย่านำอันนี้ดู๋กว่าเก่าค่ะ ปกตินี่เราต้องได้ถามเอาเนาะน้องเคทเพิ่นจั่งเว้าซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้เพิ่นรู้จักถามเราค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราก็รอตุ้ยรอตุ้ยมาค่ะรอตุ้ยมา
นั่งคุยรอน้องตุ้ยมา
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ว่าคันว่างๆหรือว่าจั่งใดเพิ่นก็อาจสิชวนยายทวดมานั่งเล่นพี้ล่ะค่ะสิมานำกันว่าซั้น
บ่ายสองแล้ว
เออ มันก็อันนี้เนาะค่ะ คือจั่งบ้านแพรวพราวนำเดินมันหั้นคือคนหลายเนาะ นำกระต๊อบน้อยคนก็อยู่เต็มกันแล้ว <laughs> มันก็บ่มีหม้องให้ไปนั่งเซาพักเซาเมื่อยอยู่นี่มันก็ อั่น ข้างหน้านี่ก็กว้างขวางนั่งนอนเล่นได้อะค่ะ
ต่อ ต่อไปนี้ก็อาจสิเห็นน้องๆพากันมาเฮ็ดคลิป กินข้าวกินน้ำอาจสิอยู่บ้านหลังพี้เนาะเฮ็ดอาหารการกินกัน
ค่ะ
ต่างๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ญ้อมาพี้พากันมานั่งกินอยู่นี่แซวแซวอยู่
จัก จักหน่อยจักหน่อยนี่ก็สิมีครัวแล้วค่ะบัดนี้คิดว่าต่อไป <laughs> บ่ทันได้โดนดอกค่ะ จักหน่อยนี่น่าสิได้ครัวแล้วบัดนี้
อืม
หลังจากที่ในหั้นเป็นปล่อยโล่งโล่งไว้เนาะค่ะ อาจสิได้เฮ็ดไว้ให้น้องน้องแล้วค่ะบัดนี้
อืม
เอาค่ะ คลิปนี้ป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คุณยายทวดเห็นป้าอูกับป้ารุณเว้าหลายเพิ่น
หลานหลานเว้าท่วมแล้ว
หลานหลานเว้าเก่งกว่าแล้วอะ
ยายทวดบ่เว้าเลย
บ่จักสิเว้าแนว
อั่นป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะค่ะ มานั่งท่านั่งคุยกันรอน้องตุ้ย
อาจั่งใดก็อั่น กดไลก์กดแชร์ให้ป้าอู Channel เด้อค่ะเด้อเออจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ที่กดไลก์กดแชร์หรือบ่ข้ามโฆษณาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยแหน่บ่เมื่อยในใจเนี่ย。